ค่ะ ต่อไปเชิญพี่จิ๋วค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อทางธรรมเย็นน้อมพุทธนะคะ ชื่อเล่นชื่อจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญสามปทุมธานี คลองสาม จบ เอ้ายังไม่จบค่ะกำลังศึกษาอริยปัญญาตรีเข้าปีที่เจ็ดค่ะ และกำลังศึกษาคณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้ขอการส่งการบ้านค่ะ กิเลสมันก็บอกว่าวันนี้ฉันยกมืออันดับหนึ่งอีกแล้วนะ แต่ก็โดนเอามือลง แต่มันก็บอกว่าก็ให้แกมาฝึกไง ฝึกว่าอยากได้ที่หนึ่งดีนะวันนี้มันได้อ่านใจว่าเออแกยังแบบว่ามีความจริงจังเปล่า เออมันก็ดีใจว่าโอ้ดีจังเลยให้น้องสุดใจอ่ะที่กลัวการพูด ได้เป็นอันดับหนึ่ง และกิเลสมันยังมีบอกอีกว่าอยากจะขอต่อเนื่องนะว่าถ้าเกิดพูดต่อน้องสุดใจอ่ะมันจะเป็นเรื่องเดียวกันว่าเราเห็นความที่น้องอ่ะมีการปรับเอ่อมีความที่ได้เห็นตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้นมาตามลำดับเพราะว่าน้องเป็นลูกไก่ของเราเองน้องอ่ะเข้ามาเพื่อให้สวนป่านาบุญสามรับรองในการที่จะขอเข้ามาในการที่จะตั้งแต่สมัยนู้นที่คุณรู้นิดหน่อยบอกอ่ะที่เราจะมีการ อ่านบททบทวนธรรมออนไลน์กันตอนค่ำอ่ะน้องก็ขอมาอ่านตั้งแต่ตอนนั้นบอกว่ามันเป็นเวลาปีกว่าแล้วจริงๆรู้สึกเวลาไวเหมือนโกหกแล้วเราก็เห็นความคืบหน้าเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องแล้วก็เสริมกำลังใจว่าโอ้น้องเนี่ยยังไงก็ยังต่อสู้ในเรื่องของกิเลสการพูดก็ที่นี่แหละมีเวทีให้ฝึกพูดไปได้เรื่อยๆส่วนการบ้านของตัวเองวันนี้ที่จะขอส่งก็เรื่องของว่าผิดเวลาแต่ไม่ผิดเวลาเพราะว่าการที่อยู่ในสวนป่านาบุญสามเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ตลอดเวลาที่ผู้คนที่จะนัดหมายอะไรแล้วก็ไม่ได้มาตรงตามเวลาที่อย่างที่ดังใจเราหมายฉะนั้นแม้ถ้าเราไม่วางใจของเราให้ดีไม่ว่าจะเป็นผู้มาเยือนร้านค้ากองบุญท่านจะมาตั้งแต่ก่อนเปิดร้านหกโมงเช้าก็มีหรือตีห้าก็ยังมีถ้าสมัยก่อนนะไม่หรือช่วงปิดร้านแล้วเลยห้าโมงก็ยังมีหรือใครนัดหมายว่าจะเอาของมาลงหรือจะอะไรไม่มาข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีก็ยังมีหรือเย็นย่ำค่ำคืนยังไงก็มีตลอดถ้าเราไม่มาอ่านที่ใจเราเปรียบเทียบสภาวะตั้งแต่สมัยก่อนที่เราก็จะไปโวยวาย แล้วเราก็ทุกข์เองเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราจะระวังหรือดูในศีลให้ละเอียดขึ้นนะสุดท้ายเราต้องกลับมาอ่านที่ใจเราเพราะว่าคำว่าผิดเวลามันไม่มีหรอกเพราะว่าถึงยังไงก็จะต้องเป็นเวลาที่ตามธรรมหรือเวลาที่ท่านสะดวกแต่เราอยู่ตรงนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายที่เมตตาและเอื้อให้ได้มันก็จะสบายๆเพราะว่าเราจะเจอตลอดอย่างเมื่อวานมีลูกค้ามาหน้าร้านข้าวกองบุญหลังจากห้าโมงไปแล้วอ๋อท่านเพิ่งจะเลิกงานนี่จะให้ท่านมาก่อนห้าโมงมันก็เป็นไปไม่ได้ก็เลยกลายเป็นลูกค้าประจำไปว่าหลังห้าโมงน้องมาเราก็ยินดีที่จะต้อนรับหรือว่าท่านที่แบบว่านัดหมายว่าเออยังไงจะมาก่อนมืดหรือว่ามา ช่วงนี้ช่วงนี้แต่เดี๋ยวนี้ใจที่เราไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนเราไม่จำเป็นต้องโทรตามท่านมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเราก็ระวังวางสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพราะว่าการที่ท่านอุตส่าห์ฝ่าผ่าดงโอ้โหรถติดอะไรมาถึงนี่ก็เหนื่อยก็หนักมากแล้วไม่มีใครอยากจะมาเย็นย่ำค่ำคืนแล้วก็อ่านใจว่าซึ่งมันผิดกับแต่ก่อนเลยว่าโอ้ยเอ้ยมาค่ำขนาดนี้ไม่เอาไม่เอาแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกมันยินดีเต็มใจพอใจแล้วก็ ต้อนรับขับสู้มาว่าเรามีภารกิจตรงหน้าแต่เราก็ตัดแล้วก็วางถ้าเราประมาณในในความสำคัญเราก็จะรู้จักประมาณในสิ่งต่างๆแล้วก็ทำประโยชน์ได้เต็มที่ค่ะครูประมาณนี้ค่ะตอนนี้รู้สึกแล้วค่ะว่าเวลาที่มันผิดมันไม่ได้ผิดแต่มาผิดที่เรานี่แหละที่วางใจให้มันผิดนะคะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เป็นประโยชน์มากนะคะ นี่แหละพอพวกเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเราทำใจในใจได้เนี่ยเราจะเก็บประโยชน์ได้ในทุกเรื่องเลย แล้วก็เป็นประโยชน์ที่ทำให้เราเบิกบานได้ทุกเรื่องนะคะ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเปรียบเทียบกับอดีตของเราได้อย่างชัดเจนด้วยว่ามันมีชีวิตที่เปลี่ยนไปจริงๆ มีการเกิดขึ้นของจิตดวงใหม่จริงๆนะคะ อนุโมทนากับพี่จิ๋วค่ะ ค่ะ มีพี่น้องจะเติมเชิญดรผุษดีค่ะ
ขอชี้แจงค่ะสำหรับกฎกติกาของห้องส่งการบ้านนี้นะคะ ก่อนแปดโมงเนี่ยการยกมือโดยส่วนใหญ่ทางทีมเขาเข้าใจว่ายกมือขอ co-host ค่ะนั้นพอเขา <laughs> พอพอเขาให้ co-host เสร็จเขาก็จะเอามือลง ซึ่งเมื่อเช้าเห็นก็จะเห็นมีพี่โสมีพี่จิ๋วแล้วก็เฉกใช่ไหมคะพอเฉกก็มาดู participant อ๋อพี่จิ๋วได้ co-host ด้วยจริงๆด้วยค่ะ <laughs> คือแต่ละที่การกำหนดหมายก็ต่างกันนะคะเขาก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะว่ายกมือเนี่ยมือสีอะไรค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นห้องนี้กติกาคือ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะเขาถึงจะเริ่มคิวค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาเข้าใจว่าขอ co-host ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นต่างต่างกรรมต่างวาระนะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยคือกิจกรรมที่มันอาจเกิดขึ้นได้ที่เป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่ได้เป็นดั่งใจหมาย สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำใจไร้ทุกข์ให้ได้กับทุกเหตุการณ์ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะเป็นเรื่องของเหตุการณ์นะคะแต่ว่าจะจะมีทุกข์ใจร่วมหรือไม่นี่เป็นการที่เราพิจารณา พอมันเห็นกิเลสมาแล้วพี่จิ๋วก็เออสลายไปนี่มันก็จะ ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นแหละได้เห็นกิเลสแล้วก็ได้ล้างกิเลสนะคะแต่ว่าถ้าเราถ้าเรา ยังไงก็ได้ณเวลานั้นที่เป็นสภาพของอุเบกขาเราก็จะไม่รู้สึกอะไรเราไม่รู้สึกอะไรแต่แต่ส่วนใหญ่พี่น้องเราที่เราเรียนรู้กันอยู่ตอนนี้เราจะเราจะ พิจารณากายในกายเราอยู่ เราจะเห็นเขาแวบหนึ่งแล้วเราก็จะสลายเข้าไป สลายเข้าไปนะคะเราอยู่ในช่วงฝึกฝนเนี่ยก็เลยทำให้เราได้เห็นแล้วก็พิจารณาน่ะเราได้มี สัมผัสถึงเวทนาเราได้เนี่ยแล้วเราก็เห็นกายของกิเลสนี่เราก็ จัดการกับกายของกิเลสนั้นมันแวบเดียว ก็จะเอาที่เราเอามาส่งกันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสภาวะที่ว่าทำให้รู้สึกในใจนานนะคะ แต่ว่าเราเห็นมันจะเป็นลักษณะการประหารแบบที่ นิสรณะประหารนะคะ พอเขามาสัมผัสแล้วมันก็ล่วงไปแหละแต่มันเห็นอยู่นะมันเห็นอยู่ว่ามันมีแต่ว่ามันก็ล่วงไปค่ะ ค่ะได้ได้ ที่เราเอามาแบ่งปันให้เพื่อนได้ร่วมเรียนรู้นะคะก็เป็นประโยชน์เพิ่มจากเหตุการณ์นั้นค่ะอนุโมทนาค่ะ ต่อไปสร้างกลิ่นศีลค่ะเมื่อกี้ที่ยังไม่เชิญสร้างกลิ่นศีลก่อนเพราะว่าเห็นยังไม่เปิดกล้อง